จะลองไฟก็ปลั๊กไม่มีปลั๊กหัวเทียนเป็นแบบนี้นะยัง โอเคล่อติดนะครับลองไปสตาร์ทสัก 2-3 ทีอันนี้กลับเข้าที่แล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย T200 มิซูแท้ตัวนี้มาสภาพ พอใช้ได้ ชิ้นส่วนของคาบูที่นี่นะครับเพิ่งแกะออกจากสาย มันมีวงแหวนนี่ติดมาด้วยไม่รู้ว่าเพราะอะไร เดี๋ยวจะลองล่อน้ำมันดูนะครับ สายหัวเทียนมีแต่ปลั๊กไม่มี เดี๋ยวลองหาวิธีดูดึงได้อยู่เดี๋ยวลองดูครับผม ยืมหัวเทียนก่อน เดี๋ยวเอาตัวลบก่อนนะ
ขั้นต้น ส่องดูแล้วนะครับที่ช่องหัวเทียนเนี่ยไม่
ตรงทางไอเสียไม่ลอกนะครับ จะลองไฟก็ปลั๊กไม่มี ลองดูก่อนนะเผื่อได้จะปอกสายก็เสียดาย เดี๋ยวลองดูแบบนี้แหละ ลองดูเลยแบบสดๆเลยนะเราราดไม่น่าจะเหวี่ยงมาก โอ้ผมว่าเยี่ยมนะตัวนี้ ลองอีกทีสิ ขนาดปลั๊กหัวเทียนเป็นแบบนี้นะยังติดเลยอะ โอเคล่อติดนะครับถังนี่ขั้นต้นดูแล้วไม่มีรอยร้าวนะเอาที่ผมดูภายนอกผมว่าตัวนี้น่าลุ้นนะครับ กกหางตัวนี้นะครับถอดมาจากตัวนี้นะ เป็นหางแท้ของมันเลยนะครับ ชามคล้านี่ด้านในยังไม่สึกนะครับ หมุนลื่นดีอยู่เป็น2ตอน